สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นิชาสตอรี่อยู่ที่สวนต้นหม่อนหรือที่เราเรียกว่ามัลเบอร์รี่นั่นเอง จะพาเพื่อนๆไปชมซิว่าเป็นอย่างไรกันบ้างไปกันเลยค่ะ ไปชมกันใกล้ๆเลยจ้ะเพื่อนๆ เริ่มกันที่ต้นแรกต้นนี้ดูสิผลของเขาเยอะเหมือนกันนะ นิชาเคยชิมนะลูกที่เป็นสีดำๆเนี่ยเขาก็จะออกหวานนิดๆนะ ส่วนที่เป็นสีแดงเข้มๆนี่ก็จะออกเปรี้ยวหน่อยนะเพื่อนๆ ต้องมีพริกเกลือด้วยนะ มันถึงจะแซ่บจ้า ดูการปลูกของเขาเป็นแนวยาวไป เป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นแถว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 ยาวลึกไปถึงด้านใน แล้วก็มีการต่อสายยางแล้วก็ติดสปริงเกอร์สำหรับรดน้ำแต่ละต้นไว้ครบครันสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียว ไปดูกันที่ต้นนี้ ก็ผลเยอะเหมือนต้นเมื่อกี้เลยดูสิคะ ที่นี่เขานอกจากจะปลูกไปจำหน่ายส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็ไปเป็นวัตถุดิบในการทำน้ำผลไม้ที่ร้านกาแฟข้างๆนี่แหละค่ะ ดูสิคะ วันนี้ก็บรรยากาศก็จะแบบว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดๆนะ พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศสวนหม่อน สวยไหมล่ะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้ต้นหม่อนเขาก็ยังมีสรรพคุณแก้ไอ หืดวัณโรคแล้วก็ลดการสะสมน้ำในร่างกายอีกด้วยนะจ๊ะ ประโยชน์มากมายหลายอย่างสำหรับวันนี้ก็พาเพื่อนๆชมบรรยากาศสวนหม่อนกันเพียงเท่านี้ ไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นิชาขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ